ต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทนะครับมาพูดคุยจัดรายการเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเริ่มต้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 15 ในฤดูใบไม้ผลิของปีที่1นะครับ ก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทยอยทำคลิปลงช่องครับ รวมไปถึงแยกเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งเหตุการณ์ความรัก เหตุการณ์เกี่ยวกับเทศกาลแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมแล้วกันนะครับ ก็มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันครับ วันนี้วันที่ 15 นะครับ ก็เป็นวันเกิดของคนแคระนะครับ ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินจะชื่อว่า Staid นะครับ ซึ่งเช็คดูละนะครับสำหรับคนแคระเนี่ยก็มีของชอบคล้ายกันทั้งเรื่องของน้ำผึ้งน้ำผลไม้ปั่น ขนมปังแยมแอปเปิล แยมสตรอเบอรี่นะครับ ก็มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นครับ ช่วงแรกก็คงจะต้องหาของชอบแบบธรรมดาให้กับ คนแคระก่อนละกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยมีตังค์นะครับในช่วงแรก ซึ่ง ช่วงแรกนี้ก็ต้องใช้ตังค์เนี่ยไปลงทุนในเรื่องของการทำฟาร์มให้ดีก่อนละกันครับ ในส่วนนี้นะครับมีตังค์อยู่ที่ 365G ด้วยกันนะครับ ก็มาเช็คดูว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์พิเศษอะไรบ้างครับ ส่วนผลผลิตในเดือนนี้นะครับ ก็ขาย หัวมันฝรั่งไปได้ 9 หัวนะครับ แตงกวา 9 ต้องบอกว่า 9 ลูกนะครับ แล้วก็ในส่วนของมีแค่นี้นะครับ เท่าที่เช็คดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามลำดับกันแล้วกันครับ เช็คสภาพเกี่ยวกับภูมิอากาศในวันพรุ่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อากาศแจ่มใสนะครับ ไม่มีฝนตกนะครับ เดือนหน้าน่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องของพายุอยู่ เดี๋ยวยังไงค่อยมาทราบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ มาเรียกน้องหมาก่อนแล้วกันครับ กับน้องลายที่ตั้งชื่อไว้ หลังจากเรียกเสร็จก็ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ในมือถือ สำหรับแปรงขัดขนสัตว์นะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะมีแตงกวาเกิดนะครับ ถ้าเกิดผมจะทำเกี่ยวกับการเอาผล Power Berry นะครับ Power Berry แบบพิเศษที่ใช้สำหรับต้านทานโรคนะครับ แล้วก็ทำให้ผมไม่แน่ใจว่า ลดเกี่ยวกับอาการเหนื่อยได้ถึง 50% หรือว่าโรคภัยกันแน่นะครับ ก็ ทำได้อยู่แต่ว่ามันจะต้องเอาใส่กระเป๋า เพราะว่าเงื่อนไขนี้ต้องใช้แตงกวา 3 ลูกนะครับ ไปโยนที่ภูเขา บ่อน้ำบนภูเขานะครับ ตามมุมที่วางไว้ช่วงเวลา 11 นาฬิกานี่แหละครับ ในตัวเกมก็จะได้ power berry จากตัวกระปะนะครับ แต่คง จะยังไม่ทำในรอบนี้นะครับ เพราะว่ากระเป๋านี้ยังใส่ได้ 3 ช่องอยู่ ซึ่งผมต้องมาคำนวณอะไรอีกหลายอย่างนะครับ รวมไปถึงตัวนี้นะครับยังไม่ได้ปลูกหัวผักกาดนะครับ โอเคคุยประมาณนี้ก่อนเพราะว่าต้องคุยเรื่องเกมไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วยให้ทุกท่านนะครับ ได้ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง Elephant Studio ครับ วันนี้สำหรับทางด้าน มี นายกเทศมนตรีโทมัสนะครับมาหานะครับ ก็เข้ามาทักทาย รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับ เนี่ยไปคุยดักไว้ก่อน บางคนจะรอให้มาถึงหน้าบ้านนะครับ เวลามันจะเดินผมก็เลยต้องไปคุยดัก วันที่ 22 ระบาด22 นี้จะมีการแข่งเทศกาลทำอาหารนะครับ ซึ่งเขาก็มาบอกวันกับเรา แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ มาขอเกี่ยวกับผลผลิตนะครับ เป็นหัวผักกาด ทั้งหมด 3 ลูกด้วยกันนะครับ ซึ่งเขาจะให้เราเอาไปให้ ในวันที่ 21 นะครับ ส่วนเทศกาล 22 นะครับเขาเอาไปให้เขาต้องเอาไปให้เขาก่อน 1 วัน ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา ตัดต่อแยกอีกทีหนึ่งให้ทุกท่านได้ทำเงื่อนไขนี้ แล้วกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ปลูกหัวผักกาด ถ้าปลูกวันนี้เป็นอาทิตย์ ทางด้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเชฟนะครับ คงจะไม่ได้ขายนะครับ ต้องไปซื้อวันจันทร์แล้วระยะเวลา ในการเติบโตเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ 5 วันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณก่อน ถ้าซื้อวันจันทร์ก็จะเป็น 16 นับไป 5 วันนะครับ 16 17 18 19 20 ถ้าปลูกวันที่ 16 นะครับ มันจะโต ใน วันที่ 20 นี่แหละนะครับ ขออภัยนะครับคิดช้าหน่อย ดังนั้นผมจำเป็นจะต้องปลูกในวันที่ 17 ด้วย เกิดถ้าปลูกน้อยไปเนี่ยเดี๋ยวคนแคระนะครับ ก็จะเก็บผลผลิตผมไปก่อน แล้วกระเป๋าผมนี่ก็ยังใส่ของได้น้อยอยู่นะครับ โอเคก็ผมต้องวางแผนดีๆแล้วกันครับ ถ้าปลูก 17 ก็ 17 18 19 20 21 ก็จะครบ 5 วันพอดี เอาเป็นว่าผมจะปลูกทั้งช่วง 16 และ 17 แล้วกันนะครับ ต้องวางแผนดีๆในส่วนนี้ครับ ตอนนี้ก็ บอกเล่า ประมาณนี้ให้ฟังก่อนแล้วกันครับ เขาก็จะถามยืนยันว่าพอจะ ร่วมเทศกาลแล้วก็มีเกี่ยวกับ เทศกาลนี้ได้ร่วมอยู่แล้วนะครับ จะมีเกี่ยวกับผลผลิตเนี่ยที่เอาให้เขาได้ชัวร์ไหม เราก็ตอบข้อแรกแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็มา เริ่มกิจวัตรภายในฟาร์มของเราก่อนแล้วกันครับ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้นี้มีการเก็บ ผลิตภัณฑ์ รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรเกิดนะครับ เขาเรียกเพียงแค่1ครั้งนะครับ ก็ขอให้เจ้าม้าของเรานี้โตไวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็วิ่งออกมา บางคนก็ตกปลาขายนะครับ แต่ผมก็ มีแตงกวาจริงด้วย วันนี้แปลว่าผมจะต้องอาจจะมีงานแค่ ในสวนผักนะครับ ยังไม่มี กิจกรรมอื่นถือว่าเก็บเงินไปก่อนละกัน รวมๆไว้เพื่อ ไปซื้อเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นะครับ ถ้าปลูกเมล็ดพันธุ์ในวันที่ 16 ก็ยังถือว่า ยังโตทันอยู่นะครับในส่วนนี้ เก็บในส่วนของสมุนไพรสีน้ำเงินนะครับ กระเป๋าเต็มแล้วนะครับ ก็มาที่ กลับไปที่ฟาร์มนะครับ ไปที่เล้าไก่ ยังเหลือเกี่ยวกับของป่าอีก 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ขุดแร่นะครับ ในเหมืองหลังน้ำตกนะครับ ก็ยังเก็บเงินได้แบบออโต้นะครับ จะได้ครั้งละ เดี๋ยวเช็คดูนิดหนึ่งก่อนแล้วกันครับ น่าจะครั้งละ 10G นะครับ อันนี้เป็นเศษแร่ได้ 1G นะครับ เอาไปขายได้ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแวะไปดูแล เกี่ยวกับฟาร์มของเราก่อนแล้วกันครับ จำได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ ทางด้าน Staid นะครับ Staid นี้จะเป็นคนแคระสีน้ำเงินนะครับ ผมน่าจะเอาเป็นดอกไม้ให้แทนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์มีเกี่ยวกับร้านนะครับ หลายๆร้านเขาปิดก็เลยอาจจะไม่ได้ไปในเมืองนะครับ แต่ว่าสามารถซื้อเมล็ดพันธุ์จากพ่อค้าคนจีนได้ที่โรงแรมช่วงบ่ายนะครับ แต่กระตังผมคงจะ ไม่พอนะครับ เก็บมา1ต้นแล้วก็ตามหา Staid นะครับ คนแคระ ที่ใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับ ระหว่างนี้ผมกด F1 ไว้ก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ก็ เคลียร์วัชพืช ลืมเช็คมุมสูงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูแป๊บหนึ่ง มีวัชพืชน่าจะมีแค่อีกที่เดียวครับ อันนี้พูดตามตรงนะครับ ถ้าเกิดผม ให้ของขวัญทางด้าน เจอ Staid แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ ให้เสร็จเนี่ยผมก็น่าจะ เข้าไปนอนดีไหม <laughs> ให้ยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกด F1 ไว้ อ่ะ เมื่อกี้นี้เห็น นอนลงละ วันนี้เป็นวันเกิดนะครับ เขาก็ ดีใจมากนะครับ ที่เรามีของขวัญให้ ทักเขานิดหนึ่ง กำลังจะนอนครับ อ่ะ แถมให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองลงไปขุดแร่ดูนะครับ เผื่อจะได้เจอ power berry ครับ ถ้าเกิดเจอ power berry ผมคงจะต้องตัดคลิปแยกอีกทีหนึ่งครับ คือผมเจอ ลูกไหนผมก็เอาไปเลยนะครับ คงจะ ไม่ได้ไปปรับอะไรมากมายครับ ตอนนี้เก็บเงินแบบออโต้ด้วยส่วนหนึ่งก็อยู่ได้ 395G ด้วยกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ถึงกับจะต้องไปแช่สำหรับน้ำแร่นะครับ วันนี้ก็ภารกิจผมสั้นๆ คลิปนี้จะได้ไม่ต้อง ดูกันยาวเท่าไหร่นะครับ ผมเน้นเกี่ยวกับ ภารกิจสำคัญๆ แล้วก็เรื่องเงินนี้ก็ ยังไม่รีบว่างั้นนะครับ แต่ต้องวางแผนให้ดีครับ เรียกสลับเจ้ารายเข้าบ้านก่อนแล้วกันครับ ต้องแอบโน้ตไว้นิดหนึ่งนะครับ วันที่ 21 นี้ผมต้อง เตรียมนะครับ เกี่ยวกับ ของนะครับ ไปให้สลับนายกเทศมนตรีครับ โทมัสนะครับ รู้สึกว่าเอาของมาให้โทมัสเนี่ย เท่าที่ผมเคยเช็คแล้วเอาให้เนี่ย จะเป็นช่วง 6 PM นะครับ 6 PM ตรงเลย เขาจะอยู่บ้านแล้วก็สามารถนำของไปให้เขา รู้สึกว่าไปคุยเฉยๆของก็จะ หายไปจากในกระเป๋าเลยครับ งั้นก็เซฟนะครับ สำหรับภารกิจในวันนี้ก็สั้นๆแล้วกันครับ กด F1 ก่อนแล้วนะครับ เผื่อมีอะไรต้องแก้ไขพอดีอยู่ในช่วงตอนกลางวันอยู่เผื่ออยากมีอะไรเพิ่มเติมผมอาจจะ ย้อนเซฟมาแก้ไขอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ทำการเซฟในสล็อตแรกนะครับ แต่ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับ ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ อย่างสม่ำเสมอครับ วันนี้สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ